ใช่ไหมใช่ไหมเรียง
สิ
อ๋อ
อะอาจอาจอาจจะแบบไม่ได้ถ่ายมาแต่ว่าช่วยโอบน้องหน่อยได้ไหมลองต้องจับไมค์โอให้โอน้องหน่อย
โอ้ย เอาพี่เลยพี่เป็นคนตัดสินไม่รู้ผมไม่รู้
ฉันก็มีเหมือนกันถ้ามีเลขอะฉันก็มี
โอเคครับ
ผมไม่รู้
เหมือนกัน
เอาเลยพี่เลยผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้
ตายแล้วตายแล้วลำบากใจอยู่ที่ฉัน
ไม่รู้
โอ้โอน้องน้องน้องครับแกไม่ต้องมาโอ้ฉันฉันไม่ต้องการอะเอางี้ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเนาะ
ไม่
หรือว่าอันนี้อันนี้คือทำอะไรนะ
ฉันก็มีเหมือนกันเลขอะ
อันนี้ถ่ายรูป
ใช่ใช่จะไปถ่ายรูปพลารอยด์ถ้าเรามีเรามีอีกกี่ใบ
รูปเหลือไหมฮะรูปเหลือไหมเฮ้ยไปแถมแถมไป
มีเนาะ อะ
มามาขึ้นมาเลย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 
เป็นเป็นข้อความไม่ชัดเจนของพี่เองพี่ขอรับผิดชอบในการไปเลยฮะ
ไม่ได้ประเตง แล้วเมื่อกี้คือ ฉันถ่ายอะไรมาก่อน แล้วฉันล่ะ แล้วฉันล่ะ
มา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 
แล้วฉันล่ะทำไมฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ เอาขอไปถ่ายเซลฟี่ด้วยไม่ได้หรอ
ทำท่าฉลามครับคุณ สิงโตมาชอบครับหมี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามาเอามาเอา
หรือว่า
อะโอเค เมื่อกี้มันอาจจะดูยากเกินไปใช่ไหมคุณบอล
จริง
งั้นสามเลข
ไม่เล่นแล้วงอน
งั้นไม่เล่นเลย
เอาเลยเอาเลย
งั้นใครมีสามเลขนี้เป็นสามเลขท้าย ไม่ต้องเรียงนะ แค่มีเฉยๆนะ
ยังยังไม่ทันยัง
เริ่มใหม่ฮะเริ่มใหม่จ้ะ
ยังไม่ทันบอกเลขเลย
อันนี้ก็อันนั้นก็รีบเหลือเกินสามเลขนะ เอาต้องมีเลขหนึ่ง
โอ้
ในสามตัวท้ายนะ
เพราะ
ในสามตัวท้ายต้องมีเลขหนึ่งนะ
สามตัวท้ายเลยเหรอ
ตัวท้ายต้องมีเลขหนึ่ง
ผมต้องมีเลขศูนย์
โอ
สามตัวท้ายใครมีเลขหนึ่งใครมีเลขศูนย์ยกมือขึ้นครับ
มีแต่เลขมีแต่เลขศูนย์
เฮ้ย
สามตัวท้ายนะสามตัวท้ายมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์
สัก
เอาละครับ
มีแต่เลขศูนย์
มีกี่คนมีกี่คน ยืนขึ้นเลยได้ไหมคนที่มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์สามตัวท้าย
อ่าใครใครมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์สามตัวท้ายยืนยืนขึ้นยืนขึ้น
ยืนขึ้นก่อนนะครับ ยืนขึ้นครับ แล้วมองหน้ากัน มองหน้ากันคอมเมนต์กันไหมครับคอมเมนต์กันไว้
แล้วต่อยกันเลยครับผมใครอยู่คนสุดท้ายได้
เวทีนี้เป็นของคนแข็งแกร่งนะฮะ
อ่ะ ผมเชื่อว่าถ้าผมพูดเลขนี้ไปมันต้องมีเหลือแค่สองคนสุดท้าย
เฮ้ย
งั้นเอาเลขจากคุณเลยดีกว่า
สองอ่าเลขสุดท้ายนะครับศูนย์หนึ่งแล้วก็เลขสี่ครับ
เฮ้ย เหลือหนึ่งว่ะ
ใครยังใครยังอยู่ใครยังอยู่บ้าง กี่คนกี่คนหนึ่งครับ
สองเนี่ย
สองฮะ
ก็เหลือสองคนสุดท้าย
ศูนย์หนึ่งสี่เหรอ
สองคนพอดี
ศูนย์หนึ่งสี่
มีเหรอ
ในสามตัวท้าย
ตรงตรงๆเลยเหรอ ลงท้ายด้วยอะไร
โชว์เลยฮะ
ลงท้ายด้วยอะไร ลงท้ายด้วยอะไร สี่ สี่แล้วอะไร ศูนย์ หนึ่ง
อ่ะคนนั้น
โห
โต๊ดค่ะโต๊ดโต๊ดโดนโต๊ดค่ะ
ลงท้ายด้วยอะไร
ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสี่
เห็นปะ
โดนโต๊ดหมดเลย
อ่ะออกมาเถอะถ้าขนาด
เหลือแค่สองคนจริงๆ ผม
เฮ้ย
สุดยอดไหม
มัน
ผมรู้
ตรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมรู้
งวดนี้ออกอะไร
เอามาสิ เอามา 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 เอามาเอามา
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอพอเริ่มเริ่มเดาถูกนี่คือต้องถามว่าวันนี้ออกอะไรเลยเหรอ
ดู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 
เดินออกมาเลยเดินเดินออกมาเลย เดินออกมาเลยเดินออกมาเลย
ครับเดี๋ยวมาให้พี่สตาฟเช็คก่อนนะฮะ
ฉันต้องหาเงินมาหาเธอไง
ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องเชิญครับ
เฮ้ย เป๊ะเลยเหรอ
อ่า
เกินไปเปล่าเกินปุยมุยมา ขึ้นมาเลยครับ ซ้ายก่อนก็ได้มา
เฮ้ยเขาใส่เสื้อลายไดโนเสาร์มาคุณ
หนูฉันก็ใส่
ว่ามันเป็นเต่า
เอาเหรอ เป็นเต่าเหรอ
เออว่ะ
ฉันก็ใส
ใครนะครับที่จะเอาเลขบัตรประชาชนนี้ไปใช้นะครับผม
่ ฉันก็ใส่เหมือนกัน
มามามา
คุณลุงเขาไม่ให้เซ็นเหรอ ไม่รู้ว่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มา
เดี๋ยวมันก็ได้แล้ว พร้อมน่าจะเซ็นให้เราอยู่หรอกพร้อมกับบอลน่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
โอ้โห เป๊ะเลยเหรอวะ สุดยอด
อ่ะก็นี่ก็คือวาระสุดท้ายของสองพวกคุณสองคนแล้วนะ
วาระสุดท้ายของสองเรา
วาระสุดท้ายของพวกเรามาถึงแล้ว
ผมใช้คำพูดผิดไปหรือเปล่า
นะครับผม
ก็ ก่อนจะจากกันไปอยากให้พวกคุณฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยได้ไหมครับ
ฝากถึงน้องๆ เรื่องการเรียนก่อนแล้วกัน
อ่าฝากถึงน้องๆก่อน
เออ สู้ๆครับต่อไปเลยเอาไม่ใช่เราเล่นเราเล่น
มึงสั้นมาก
เอาเป็นว่า การศึกษาเนี่ย ผมว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้
อ่า
คือถ้าสมมติว่าเราคิดว่าชีวิตตัวเองตอนเนี้ยมันยังดีไม่พอ หรือหรือว่าเราอยากให้มันดีกว่านี้ผมว่าการศึกษามันเป็นอีกหนึ่งวิธีการอีกหนึ่งวิธีทางที่จะทำให้เราไปถึงจุดที่เราจุดนั้นได้แล้วกันครับผม
ใช่ครับ
คือ
ถ้ายิ่งมีเยอะก็ยิ่งจะไปไวอะไรประมาณนี้มันไปได้ไกล
จริง แล้วคือแบบว่าแต่ว่าน้องบางคนอาจจะแบบเฮ้ยขี้เกียจอ่านหนังสือ
คำถามถามนานอะ
คือผมต้องบอกเลยว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวคุณในอนาคตอะกำลังรอตัวคุณในปัจจุบันเนี่ยทำอยู่ฮะก็คืออยากให้ทุกคนแบบว่า
ชอบพูดไง
คือต่อให้ขี้เกียจจริงๆแต่ว่าอยากให้
ฉันเอารูปมา
ฝืนอะ ถ้าไม่ขี้เกียจผมว่าต้อง
เออต้องใช้คำว่าฝืนจริง
เออต้องฝืนจริงๆ เพราะว่าต้องบอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะเรียนโรงเรียนมัธยมโรงเรียนอะไรฮะมันไม่ได้สำคัญในการทำงานเลยมันในการทำงานมันสำคัญว่าคุณอยู่มหาลัยไหนมากกว่า ผมว่ามหาลัยอะมันมีบทบาทมากในการทำงานอะคือ
ๆใช่
ไม่ว่าคุณจะอยู่โรงเรียนมัธยมอะไรอะแต่ว่าถ้ามหาลัยคุณคุณทำได้ดีอะผมว่าชีวิตคุณมันมันมันจะดีขึ้น ครับผมผมเชื่ออย่างนี้นะครับผมก็ฝากน้อง
อ่า ก็ ใช่ของพี่บอลก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของพี่นะครับก็อย่างที่พี่บอลบอกแหละ ทุกอย่างมันต้องฝืนจริง ๆ ครับ ก็มันพี่รู้แหละว่าช่วงเวลาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมาก เพราะว่าพี่กับพี่บอลก็เคยผ่านมาแล้วนะครับ ก็อยากให้น้องลองอะไรที่รู้สึกอย่างที่พี่บอกไปว่าท้อเหนื่อยหรือรู้สึกแย่นะครับ ก็ลองไม่คิดถึงมันหรือว่าลองเปลี่ยน mindset ของมันจริงๆ เพราะพี่กล้าพูดได้เลยว่า ไอความท้อความเหนื่อยความรู้สึกแย่เนี่ยที่มันมาจากที่น้องรู้สึกกันอยู่เนี่ย มันไม่ได้มาจากสิ่งที่น้องทำหรือการกระทำอะไรสักอย่าง มันมาจากความคิดของน้องล้วนๆถ้าน้องเหมือนอ่านักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาพูดว่า
ๆใครขอชื่อด้วย
กูจำไม่ได้แล้ว กูจำไม่ได้แล้วกูเคยอ่านอยู่ เขาบอกว่าไฟมันจะร้อนก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่ามันร้อน
อ่า
ถ้าเราไม่รู้สึกว่ามันร้อนมันจะไม่มีทางร้อนเลยนะครับ ก็นั่นแหละอยากให้น้องลองเปลี่ยน mindset ดูว่าอะไรที่มันแย่หรือมันท้อก็เปลี่ยนให้มันเป็นแรงผลักดันของน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้แหละ
บอลมองหน้าพี่ทำไมลูกบอล
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับเพราะพี่จะรอพวกน้องอยู่เสมอ
บอลอย่ามองหน้าพี่
ครับ
รอดูผลประสบความสำเร็จของน้องๆทุกคนนะครับ
ใช่ จริง
จริง
ฝากผลงานหน่อยครับน้องพี่พร้อมฮะ
ครับก็ฝากเพลงอ่า
อวยพรคนที่ทำงานแล้วหน่อยได้ไหม
แค่ของเรียนแบบของพี่บอนะครับอ่าเพลงไม่หึงไม่ไหวหรอกของพี่นะครับ
อ่า
แล้วก็เพลง
ฮะของอะไรนะไม่ถึงไม่ไหวหรอก
ไม่ เขาของผมไงของพี่ไง
อ๋อ มันไม่ได้ยินว่าของพี่ยินผมก็เลยว่าเอ้ยไอยินร้องเหรอวะอ๋อโอเคโอเคครับ
ไม่ก็ก็ของพี่นะครับ แล้วก็เพลงฉลามมันชอบงับคุณ
ครับผม
นะครับของพี่บอลนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากซีรีส์กลรักรุ่นพี่ด้วยนะครับ เดินทางมาถึง EP 7 แล้วนะครับ ต่อไปเป็น
ใช
EP 8 แล้วนะครับ
่
ก็อยากจะฝากด้วยนะครับ ก่อนที่พวกเราจะคืนอ่ นักแสดงทุกเขาเรียกว่าอะไร คืนนัก
คืนสู่โลกนิยาย
คืน ตัวละครสู่นิยายอันกว้างใหญ่
อ๋อ
นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็จะมีผลงานของพวกพี่ๆเนี่ยมาอีกเรื่อยๆนะครับ รอติดตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง IG เพจ Facebook หรือว่า YouTube ต่างๆนะครับ ก็
ครับ
นั่นแหละรอติดตามชมได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ด้วยความที่ว่า มาด้วยกันทั้งทีก็มีอะไรมาฝากน้องหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย
ชาวโคราชนะครับ อันสุดท้ายนะครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มีอะไรวะ
ที่เราคุยกันไงเดินมา มึงฟังกูปะเนี่ยตอนมึงกูเดินมากับมึงเนี่ย
อย่าตีกันอย่าตีกัน
อ่ะ
อ่ะ ยังไง
ไม่สุดท้ายก็
เฮ้ยเขาจุ๊บเขาจุ๊บกัน
เฮ้ย เอ้า
ไม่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 ใจเย็นนะ
อ่ะพวกพี่มีอะไรเล็กๆน้อยๆฝากนะครับ แล้วก็
อ่าเป็นเพลงแล้วกัน
อ่าเป็นเพลงนะครับ
แต่ไม่ร้องนะ
เอาฝากไว้เฉย
อ่ะ
มา
เอาเหรอไม่เป็นไร.